เหมือนต้นสังกัดเกาหลีเขาบอกว่าเออให้เราเบรกหยุดทำหน้าได้แล้วเดี๋ยวแฟนคลับจำไม่ได้อะไร
อ๋ อ
ได้ยินข่าวไหม
ได้ยินเยอะมากเลยครับ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงเลยแล้วกันนะครับผมคือผมมีโอกาสได้เห็นข่าวตัวนี้เหมือนกันเพราะว่าเพื่อนแชร์มาให้กันเยอะมากเลย แล้วก็คือขออนุญาตบอกเลยแล้วกันว่าอันดับแรกเลยก็คือมันไม่มีการสั่งห้ามอะไรแบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆนะครับ เพราะว่าคือค่ายที่เกาหลีเนี่ยเขาไม่ได้ให้ผมทำแต่การผมทำไม่ได้แปลว่าเขาสั่งห้ามไม่ให้ทำคือ word มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีคนเคยสัมภาษณ์แล้วนัทบอกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ให้ผมทำอะไรนะครับเขาดูแลผิวหน้าอย่างเดียว แต่ผมไม่แน่ใจสารมันจะเปลี่ยนเป็นสั่งห้ามได้ยังไงเหมือนกัน ก็ขออนุญาตบอกตรงนี้ว่าไม่ใช่ แล้วก็สำหรับโดยส่วนตัวว่าทำศัลยกรรมไหมไปเกาหลีมาตั้งหลายรอบแล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็ขอบอกเลยด้วยความสัตย์จริงว่าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยจริง ๆ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดแบบอยากจะคือเวลาผมออกรายการต่างๆ ผมก็พยายามจะให้ สัมภาษณ์แบบเนี้ยแล้วก็พยายามจะโชว์ทำต่างๆนานาขยงเขย่าจับนู่นจับนี่ให้ดู แต่ว่าคนบางคนก็ยังไม่เชื่อ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นเนี่ยเอาผมไปออกรายการหมอให้เอ็กซเรย์หน้าให้รู้กันไปเลยก็ได้นะ ให้ดูกันไปเลยว่ามันเป็นกระดูกข้างหน้าจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราออกซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้ผ่าตัดแต่เรามีแบบโบท็อก
เออโบท็อกมีบ้างไหม
ร้อยไหมฟิลเลอร์
ไม่มีคือตอน
อะไรอย่างงี้
เลยเหรอจิ้มเลยเหรอ
ไม่จิ้มครับ คือเขาจะบอกว่าคือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเรื่องจิ้มเป็นเรื่องธรรมชาติใครๆก็รู้ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้แอนตี้จริง ๆ แต่ว่าอย่างกลับมาคราวเนี้ยหลายคนมากเลยเกริ่นประโยคกับผมว่านัททิวแหมหล่อขึ้นหน้าเล็กลงเชียว
เดียว
ผมก็แบบแหมตั้งใจพูดหรือเปล่าเนี่ยแบบนี้อะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่คือว่าคืออันนี้ผมก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่หน้าแต่ทั้งตัวผมลดเพราะว่าผมลดน้ำหนักจริง ๆ อันนี้แบบคือผมว่าพี่ๆก็เห็นว่าผมผอมลงจริง ๆ ใช่ครับคือ ตอนนี้หนัก 62 ครับ เมื่อตอนก่อนไปเกาหลีหนักประมาณ 70 ใช่ครับ ก็เลยลดน้ำหนักลงไปเยอะมาก
โดนทัก
โดนให้ลดน้ำหนักครับ เพราะว่าค่ายที่เกาหลีเขาบอกว่าเป็นนักร้องกล้ามไม่ต้องใหญ่ เขาบอกผมแบบนั้นคือคอนเซปต์เราไม่ใช่แบบว่าเป็นสายเต้นกล้ามใหญ่ เขาก็เลยให้ลดครับ แล้วก็ถ้าเกิดลดไม่ถึง 62 เขาจะไม่ให้ออกเพลงครับ
ยืนยัน100%ว่าไม่ได้ทำอะไรกับหน้า
ยืนยันจริง ๆ ครับจริง
หรอแล้วอยากจะทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ๆครับ อยากจะทำอะไรเพิ่มอะครับ
ถ้าเป็นไม่ได้ถ้าเขาไม่ได้ห้ามอะไร
เออเออ
ถ้าเกิดคือถ้าเกี่ยวกับหน้าเนี่ยคงไม่ได้อะไร แต่ว่าถ้าอยากจะทำเพิ่มอยากจะทำฟันให้สวยกว่านี้อีกหน่อย
เออ
ใช่ครับ เวลายิ้มเวลาอะไรเงี้ยครับผม
เห็นแบบใน MV หน้าเราเปลี่ยนไปเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยแบบเออสังเกตเรามาก
ครับจริงๆแล้วคือแบบมีหลายคนมากที่พูดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อนสนิทหรืออะไรที่เจอกันทุกวันหรือแฟนแฟนคลับของผมเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเปลี่ยนตรงไหนเพราะเขาเห็นทุกวันเวลาเราไปที่เกาหลีอะครับผมก็จะลงโซเชียลอัปเดตตัวเองตลอด มันไม่มีช่วงไหนที่ผมหายไปหรือใส่หน้ากากปิดหน้า คือแบบผมก็แบบเผยตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกระแสเป็นอย่างนี้ออกไป คือถ้ามีบ้างคงไม่ได้อะไร แต่พอมันจริงจังมากผมก็เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
แสดงว่าเราโดนทักเยอะจนแบบน็อกเลย
มีช่วงน้อยก็มีครับ <laughs> ช่วงน้อยในชีวิตก็มีตอนแรกไม่ว่าอะไรเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็โดนมาตั้งนานแล้วแต่ออกจากบ้าน F5 ใช่ไหมครับแต่ว่าพอมันเริ่มแชร์กันหนักเงี้ยมันก็มีช่วงแบบว่าเฮ้ยมันมากไปไหมคือผมไม่กลัวอะไรหรอกเรื่องศัลยกรรมไม่ใช่อะไรที่ผมคิดว่ายุคสมัยนี้คนเขารับกันไม่ได้แต่แค่ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่อยากถูกมองว่าเป็นพวกเสพติดศัลยกรรมแค่นั้นเองแต่ว่าคำว่าสั่งห้ามอ่ะมันดูเหมือนแบบหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เพราะว่าเยอะเกินไปมันดูเป็นเสพติดก็เลยแบบกลัวตรงเนี้ยแต่ตอนหลังก็รู้สึกว่ามันโอเคเพราะว่าพี่สื่อมวลชนถามมาเราก็ตอบไปธรรมดาก็ไม่มีปัญหา